OPPO Find X5 Pro นะครับ ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้จับมาเล่าจะพาคุณมาดูกันว่ามือถือรุ่นล่าสุดที่เป็น flagship นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็เริ่มต้นกับดีไซน์กันก่อนเลย เพราะว่าด้านหลังของมันนั้นถูกบอกว่ามันผลิตค่อนข้างยาก แล้วก็แน่นอนครับว่า มันออกแบบได้ค่อนข้างสมมาตร แต่ว่า มันจะคล้ายกับรุ่นเดิมถ้าใครใช้ Find X3 Pro อยู่ อย่างไรก็ตามมีให้เลือก2สีคือสีขาวและสีดำนะครับ แถมกันน้ำในแบบ IP68 ด้วยกัน จุดเด่นของมันนะครับ นั่นก็คือการใส่อัลกอริทึมนะครับทำให้กล้องของมันนั้นดีขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ยังมีระบบกันสั่นให้ด้วยแบบ 5 แกนนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการเก็บรายละเอียดภาพวิดีโอกลางคืนแบบ 4K ทำได้ดีวงเล็บเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าจะดีจริงไหมต้องลองดูนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการ ใส่กันสั่นมานะครับ ก็ทำให้ขนาดของเซ็นเซอร์ตัวหลักนั้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 2.2 เท่าเลยนะฮะก็ถือว่าใหญ่กว่าเดิมมากพอสมควรเลย ถ้าใคร คิดว่าเอ้ยมันเปลี่ยนแปลงไหมมันเปลี่ยนแปลงที่ระบบกันสั่นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการจับมือกับ Hasselblad นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าโหมดของมันก็คือ Expand นั้นเข้ามาด้วย แล้วก็ Hasselblad Pro Mode นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยกล้องมันก็เลยบอกว่ามีการปรับปรุงทั้งหมดถึง 6 เรื่องด้วยกัน ทีนี้หลายคนก็สงสัยแล้วครับว่ามือถือรุ่นนี้หน้าตามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ขอต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องขุมพลังก็คือ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ จะมาพร้อมกับ RAM 12 กิกแล้วก็ ความจำนะครับอยู่ที่ 256 กิกไม่สามารถเพิ่มความจำได้ แล้วก็มีระบบของ Antenna ทั้งหมด 3 ตัวพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ไวนะครับและมีรอบการชาร์จสูงสุดถึง 1,600 รอบด้วยกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Oppo Find X5 Pro นะครับ ซึ่งขอบอกว่าในเวลานี้นะครับ สีที่เราถ่ายได้ง่ายสุดนะครับ ก็คือสีขาวนั่นเองครับ สีขาวนั้นก็จะมีจุดเด่นก็คือเป็นเซรามิกไว้นะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีโลโก้อันนี้นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเขาใช้ชิปของเขานะ โดยกล้องข้างหลังนั้นก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน แล้วกล้องหน้าก็จะเป็นตัวเดิมครับ 32 ล้านพิกเซล ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมี USB Type C แล้วก็สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับ แล้วก็มีลำโพงมาให้ ด้านบนนะครับก็จะมีนี่ครับไมโครโฟนมาให้ 1 จุด ส่วนทางด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ระบบปฏิบัติการนะครับใช้ ColorOS เวอร์ชัน 12.1 นะครับ ที่เขาบอกว่าจะเน้นเรื่องของความลื่นไหลและความปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่าตัวนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันจะไม่สามารถที่จะปัด App Drawer ได้ เพราะว่า App Drawer จะเป็นในลักษณะของการปัดข้างๆ เหมือนกับ มือถือของ Oppo ทั่วไปครับ ส่วนโหมดนะครับก็มีให้เล่นค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับวิดีโอ มี photo มี night ด้วยนะครับ ซึ่ง night นั้นก็มีเทคโนโลยีของ signature ของความเป็นHasselblad นะครับ แล้วก็จะมีโหมดละลายหลังแบบนี้มาให้ พร้อมกับนี่ครับ อื่นๆอีกมากมายก็คือถ้าเป็นโหมด Pro โหมด Hi-Res นะครับ แล้วก็มีวิดีโอ มี Dual View ด้วยนะครับ แล้วก็มี Expand นะครับ Expand ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามันคือโหมดที่ เปลี่ยนอัตราส่วนของภาพนะครับทำให้ภาพนั้นนะมีมิติที่แตกต่างนะครับ เราสามารถที่จะปรับเรื่องของการชดเชยแสงได้ แล้วก็กล้องนั้นก็จะทำงานอัตโนมัติ โดย signature ของภาพแบบนี้นะครับ ก็คือ Hasselblad นั่นเองครับ ที่จับมือของ Oppo เวลาถ่ายมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ พอดูภาพนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบกว้างแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างกับมือถือรุ่นนี้กันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังกันครับ อันนี้ทดลองในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าด้วย Oppo Find X5 Pro 5G นะครับ ก็อันนี้ลองเปิดเป็นโหมดละลายหลังเลยนะครับ มันสามารถที่จะทำ กว้างได้ประมาณนี้นะครับ ผมลองกดแบบประมาณนี้ แล้วก็เสียงออกมาก็จะได้ประมาณนี้เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าไม่เป็นแบบละลายหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมต่อครับ อันนี้ก็คือโหมดธรรมดาไม่ละลายหลังนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ
หลังจากเห็นกันไปแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่ามือถือรุ่นนี้ก็จะมีโปรโมชั่นตามที่คุณได้เห็นนะครับ ก็คือเป็น Premium Service แล้วก็ของแถมสำหรับ Exclusive Blind Booking แล้วก็จาก Operator นะครับ โดยราคาของเครื่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหดเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 39,990 บาทเลยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเปิดมาสูงอยู่นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเวลาสำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากลองเทคโนโลยี Hasselblad ก็โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ OPPO Enco X2 นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังนั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ มีการอัปเกรดจากเดิมประมาณหนึ่งเลยทำให้เสียงนั้นนะคิดว่าดีขึ้น แล้วก็มีความคมชัดมากขึ้น ไมโครโฟนดีขึ้นไปด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมเสียดายอยู่ในงานนะครับ คือมันมีให้ลองแต่ว่าผมไม่สามารถต่อเชื่อมมันได้เลย อันนี้น่าเสียดาย นอกจากนี้นะครับ มีระบบเรื่องของการตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีกว่าเดิมถึง 10 เดซิเบลนะครับ เป็น 45 เดซิเบลเลยครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมีเทคโนโลยีของไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีการจับเรื่องของ กระดูกนะครับทำให้ระบบเสียงนั้นนะเวลาที่พูดมีความคมชัดและดีมากยิ่งขึ้น แถมยังใช้งานได้ยาวนานถึง 40 ชั่วโมง ก็เรียกได้ว่านานพอสมควรเลย แล้วก็ต่อเชื่อมกับเทคโนโลยีบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ถ้าสมมติต่อกับมือถือ Oppo นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเห็นว่าเด็ดอยู่ นอกจากนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าไมโครโฟนนะครับ ก็มีความใสมากขึ้น แล้วก็ร่วมกับ Dolby ในการพัฒนาระบบเสียงนะครับ ส่วนราคาของมันนั้นก็ อย่างที่ได้รับชมจากคลิปอื่นๆไปนะครับ ก็คือ 5,999 บาทนั่นเองครับสำหรับหูฟังนั้นก็ต้องรอดูว่าเราจะได้นำมาทดลองใช้งานกันเมื่อไหร่นะครับ ส่วนรีวิวของ Oppo Find X5 Pro นั้นเราจะมีโอกาสได้ทำหรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงแค่ความฝันอยู่ต่อไป อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ เราก็ไม่สามารถที่บอกได้ว่าเขาจะส่งเครื่องมาหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ แล้วก็รวมถึงใน facebook.com/biglivebot นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้า สวัสดีครับทุกท่าน